สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราซื้อคอนแทคเลนส์ใหม่มานะคะ เป็น 3 สไตล์ ซึ่ง 3 สไตล์นี้จะเป็นแนวโทนธรรมชาติทั้ง 3 แบบเลยนะคะ ก็คือสายตาเรา 500 ก็คือจะเป็นลบ 5.00 แบบนี้นะคะ มี VV Brown มี honeymoon brown แล้วก็มี Mini Latte Brown นะคะ ซึ่งพวกนี้จะเป็นโทนธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะทุกคนรอบนี้เราจะเลือกเป็นตัว Honey Brown ก่อนนะคะ เพราะว่าสีมันน่าสนใจแล้วก็จะเป็นเหมือนกับการไล่ระดับสีมันน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะเลนส์เขาดูกันค่ะ สีเลนของน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นขอบดำแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นออกส้มๆเหลืองๆ เวลาใส่ออกมาก็จะเป็นโทนน้ำตาลค่ะ ก่อนการใส่ทุกครั้งนะคะ เวลาเราออกจากตรงนี้นะคะ แนะนำว่าให้แช่ตัวนี้ 1 คืนก่อนที่จะใส่จริงเด้อ
แบบนี้อยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์
ก็สีเขาก็จะไม่ได้ออกมาเป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลจ๋าเนาะ มันจะเป็นน้ำตาลตุ่นๆ ผสมกับพวกแบบเขียวๆนิดๆอะไรเงี้ย ตัวนี้คือ honeymoon brown นะคะ ก็ส่วนตัวอื่นเราจะไว้รีวิวในเดือนหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ insert พวกคลิปตาต่างๆให้ทุกคนดูนะคะ ประกอบการตัดสินใจ
หลังจากที่เราพูดไปเยอะมาก เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดคลิปหลังจากนี้มาก เพราะว่าเป็น footage ที่เราเก็บมาค่ะ มันค่อนข้างที่จะทำให้ทุกคนเห็นสีตาที่ชัดเจนของเราเวลาโดนแดดหรือว่าอยู่ในที่ร่มต่างๆ ก็จะเห็นได้ว่าสีเลนของเขาเนี่ยจะมีการตัดขอบสีดำ ก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยดูเด่นขึ้นบวกกับสีที่อยู่ข้างในเลน ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอยู่ข้างในตาค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าสีตาค่อนข้างชัด แล้วก็ทุกคนจะเห็นสีที่ออกมาอีกมูดหนึ่ง บางมุมออกก็เป็นสีเทา บางมุมก็เป็นสีน้ำตาล บางมุมก็เป็นสีอมเขียว ก็จะมีหลากหลายสีให้แล้วแต่คนมองนะ
เนี่ยเหมือนกับคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าตาเนี่ยเราเป็นสีน้ำตาลที่แบบอ่อนกว่าคลิปอื่นๆที่ผ่านมานะ มันเป็นเพราะว่าตัวเนี้ยโดนแสงแบบจังๆเลยก็มันจะสะท้อนกับตาดำที่เราอยู่ข้างในได้ดี ก็จะเห็นว่าสีมันชัดมาก